คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของ น้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเด
ตัดคันสมมุติว่าตัดนี่เฮาห้องประมาณ 2ท่อนหรือ 3ท่อนก็ตัดแล้ว
เสียงเจ้าหรือเสียงีเขาเนี่ย
ยว
เสียงเราใด
เอาคือเสียงหมวนแหละ
บ่อันนี้เราคาราโอเกะเด้
แค่ เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวาน
หมวนว่าเสียงเรา
บ่ล้นบ่นานก็ฮักเขา เก็บเอาไปหาไปฝันพัน
เจ้าสี่ยังไงเนี่ย สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง สบายดีตอนบ่ายๆ
สวัสดี
มีซ่าเด้ สบายดี
มื้อนี้พาบัวคำเลาะพี่น้องที่มาก็ออก
<laughs> อืม
แต่สวนเนาะมื้อนี้เฮ็ดนั่น อิหยังก็เอาพากันแซงบังไก่เข้าสวนดุ ฮักก็แล้วแล้วก็เอามานี่ต่อท่อน้ำ พาแม่ไปซื้อเครื่องมื้อนี้ทีมงานบ่ได้ลงนาแซงเนาะเพราะว่า มื้อนี้แลมลักหัวห้าห้าว น้องชายน้องไผ่ไปขายข้าวมั่งมื้อนี้แม่นบ่
ไปซื้อ
ไปซื้อบ่
แม่น
ไปถึงไปค่ายข่าวเนาะไปถึง
บ่รู้ว่าราคาขึ้นหรือราคาลงแล้วเนี่ย
จักเด้
โลเท่าใดเขาซื้อ เขาขายโลเท่าใด บ่รู้อีก
เขาซื้อโลเท่าไรบ่จักคือกัน
ฮะ ฮะก็ออกแต่สวนมาพี่น้อง ออกแต่สวนแล้วก็มาเลยข้าวบ่ทันได้กิน
ให้แต่กิน
ไปหากินข้างหน้า ไปสอกซิดอันนั้นเจ้าว่ามีอยู่สวรรค์
<laughs> คิด
แซ่บบ่บ่คำแซ่บอยู่เนาะ
มันแซ่บอยู่กินไปกินมาแล้วกินหอนมันบัดนี้ค่ะ
ต้องข้ามไปมุกดาหารพู้นแหละ
อืมพาไปปากขามบ่
<laughs> ไปพาคุณแล้วจักมี ตอนนี้กำลังเดินทางพี่น้องชั่วโมงครึ่งฮอดสะหวันนะเขต มื้อนี้พาบัวคำเลาะเปลี่ยนบรรยากาศ เป็นจั่งใดบัวคำลงนาแซงหลายมื้อบ่คำ
มันก็ <coughs> บ่มีเอ็ดน่ากิน
บ่อึดแนวกิน เมื่อวานนี้ก็หาอยู่ว่าแมงแคง
จะกินข้าวกระแสกินข้าวกระลายบ่
กินข้าวก็แซ่บเดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นลงหน้าแซงนี่
แทนที่ว่า
<laughs> เขาเฮ็ดเวียกมีแต่จ่อยเราเฮ็ดเวียกมีแต่อ้วน
ได้หาอีกบ่เมื่อวานนี้
<laughs> ฮะ
ได้หลายคือเก่า
ได้หลายแล้ว มันเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่
แมงแคงแมงแคงยังแม่รุ่นซุเจ้าก็เคยกินบ่ซะ
มันแข้ง มันจับเครือเป็นแข้งโก
ไม่แข็งดำ
แข้งข้าโปก
เออแม่น
บ่แม่นบ่แม่นแมงแคงตะโปก
แม่น
มันแข้งข้าโปกหน่อยโถ
แบบโตมันใหญ่อะ มันยังน้อยอันนี้แบบมันใหญ่คือเลย
แม่นบ่ เออแนวนั้นบ่
อาจจะว่าหลุดเข้าไปซะบ่แม่
แม่น บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่น
มันบินเด้เดี๋ยวนี้มันเริ่มบินแล้ว
คือบ่เอามาเนี่ยเมื่อคืนนี้คือบ่เห็นมี
ก็กินจะหมด
หลังจากไปเที่ยวมาก็ลุยงานเลยพี่น้องเหลือแต่หัวเนาะบัดนี้หว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว
หัว มื้อนี้ยังบ่ได้ไปดูดน้ำออก
FC บอกว่าให้น้ำท่วมมื้อหนึ่งบ่มื้อหนึ่งหรือสองมื้อก็
แม่นเข้ามาไว้มื้อหนึ่งคืนหนึ่งบ่แม่นมื้อหนึ่ง
แล้วก็ ให้ดูดน้ำออกบัดมันติดแล้วจึงปล่อยเข้าใหม่อ้าวมื้อนี้เพิ่นคาเวียกก็เลยบ่ได้ลงพี่น้อง
เป็นขี้ตมอีกแหละ
บ่บางอันบางบ่อนมันได้มันค้างบางบ่อนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่สะหวันนะเขตพี่น้องตอนนี้ฮอดแล้วพี่น้องตอนนี้ <laughs> บ่ายโมงกว่าๆ2 โมง2 โมงแล้วเนาะตอนนี้บ่มีแนวจะซื้อเดะไปเลาะเบิ่งพาแม่มาคันนั่งท่าในรถมันร้อน
เอากาแฟบ่เราเอากาแฟจักซองบ่
เอากาแฟบ่บ่ได้เข้ามาในเมืองตั้งแต่เรามาแต่ไทยเนาะเราบ่ทันได้ออกแต่บ้านเลยเดะ
อีหวานแหวนี่ ใช่เลยทำ
มะขามป้อมกินบ่ปอครับ
หึ
กินยัง
มันออกมาก่อน
เอามาก่อนนะ
ไปหาเบิ่งหมวกก่อน
ยังบ่แล้วกับหมวกตัวอยู่อยู่เมืองลาวใช้แต่เงินกีบว่าซั้นเออว่าอยากได้อันนั้นอยู่เดะจักว่าอันนี้มันถูกกว่าอยู่บ้านเราบ่จักเนาะ
จัก
เนาะเออบัดนั้นเราจึงไปซอกจักว่ามันถูกกว่าเออนี่เด้
บ่
สาว
<laughs>
อยู่มาบ่ถามมันก็ได้บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังผมก่อนนี่เด้ลายแปะ
เออ เบิ่ง เออเบิ่งแล้ว <laughs>
เอาตรงนั้นแม่นี่
เท่าใดอะ
บ่เป็นหยังจะเข้ามาคนละห้านี่เขามาข้างเว้านี่นี่เขามานายเว้าแล้วเขามาคน
เจ้าเขา <laughs> เฮ้อ เออ
มาบ่งเนาะ
เอาบ่บ่คะเอาตัวใดซ้ำได้มันมักอะซึม
จะมาตัวใด มาตัวน้อยบ่เอาหลังนี่เห็นบ่
ห้องคาราโอเกะได้มันตัวใด
ได้ค่ะโอเคตัวใดก็หมด
เอออยากอันนั้นเด้เด้เออน่ะเข้าไปในพู้นก็ได้
เข้ามาในนั่นแล้ว
มันมีต้นห้องคาราโอเกะก็ได้
ฮะ
เด็กเขาเราบ่เป็นหยังบ่ซื้อก็ถามก็ได้เดี๋ยวเนาะมาพี่นี่
พอเข้าไปในปะ เข้าไปโลดบ่เสียเอา
ตัวใดแหละไส
ดิ มาเซียวคาราโอเกะตัวใดก็ได้นี่เอาตัวนี้ก็ได้นี่เอาตัวใหญ่หรือตัวน้อยจะมา
ตัวหน่อยได้ไปเรียนห้องเพลง
นี่ดิตัวนี้ก็ได้
มีไม้พร้อม
ห้องเพลงได้บ่
ได้ไปเข้ามาในสิลองให้เจ้าเบิ่ง
นี่มีโต๊ะนี่มีโต๊ะ
ไปเบิ่งดู
ป้าในโต๊ะคนก็ได้
เบิ่งดูมันอันนั้นบ่เท่าใดเนี่ย
ตัวนี้บ่ตัวนี้พันปลายตัวนี้มันเป็นของยี่ห้อมาเซลเด้อบลูทูธ
เออของแท้
เออ
มี
บลูทูธ
เบิ่งดู
ไม้คู่หนึ่งแถมให้
บลูทูธได้มีไม้สองอันแถมให้เจ้า
เฮาหาตั้งแต่อยู่เวียงพู้นเนาะ
เออมีใคร
เวลาเฮาร้องเพลงมันตัดบ่
บ่ตัดเจ้าอย่าห้องคาราโอเกะก็ได้
Play by USB drive.
บ่ทันได้ไปซิสับ
เออนั่งรถนะสิเป็นหยัง
เออนั่นเด้
เสียงมันทุ่มได้พวกนี้ใส่ยาก
เออ เอาเพลงที่คอยห้องได้มึงดูห้องมึงดูมันตัดบ่
เปิดก่อน
15 ปี
ห่างแดน
จงเอ็นดู
ข้าน้อย
มันบ่ตัด บ่ตัดตัวนี้นะ
แต่ว่าเสียงเพิ่มใหม่เด้อ
เอาปรับขึ้นก็ได้ปรับเสียงขึ้นก็ได้
ทุกเช้า
ถ้าอยากปรับเจ้าก็ปรับขึ้นเพลงคู่กันกับหมู่กับหยังนะโอเคได้แบบนี้
เอาลองเปิดดู
ไม่ค่อยเปิดให้
เพลงยังฟังเมียอายปะ
เออเดี๋ยว
ไม่บ่ทันเปิดวะ
<coughs> ยัง
ยัง
เด้ได้แล้วของเจ้าเขาเปิดแล้ว
แล้วตอนนี้คือบ่มีบวกขึ้นซะ
มี
ตัวนี้นะตัวนี้บอนั่นก็ได้
มึงเปิดตู้แล้วถูกมึงเปิดแล้วบลูทูธ
มันเปิดอยู่ในนี่ ได้เร็วมีแต่มัน
ไหน ได้เสื่อมมันมาขึ้น
แป๊บนึงมันกำลังเชื่อมอยู่
กำลังจับคู่ เน็ตมึงซ่า
จะห้องเพลงได้แหละ
เน็ตมันช้า
ลองเอา
มาเขาจะร้องให้
แม่
เพลงยัง
เซียนห้องเพลงจะไหนเราห้องให้ฟัง
เอาหน่ะเขาจะห้องให้พัง
<laughs> มื้อนั้นเราไปเบิ่งอยู่ก็อยู่แคมป์คลองบ่ เอาเพลงลาวเด้อมันสิติด
เน็ต
มึงคือบ่เสื่อมไวไฟบ่
ลิขสิทธิ์เพลงไทย
ได้แล้วจับคู่รถ
นี่เด้
มัน
แป๊บนึง ของข่อยมันซ่า
ยี่ห้อหยังอันนี้
ตัวนี้บอสตัวนี้มันเป็นของมาเซล มาเซลกำลังดังได ฮัลโหลโลโล ดีดังได้แล้วได้แล้ว
เพลงได้จ้ะเอาเพลงลาวเด้อ
ได้เลยใช้
ทีเดียวของกูนี่ขึ้นเลย เดี๋ยวเอ้า
เอาเพลงลาวเด้อ
เพลงลาวห้องบ่เป็นเด้
เพลงหยังเลย
เอาเพลงหยัง
ให้ไผแหละเป็นคนห้องน่ะ
ลองห้องใด
ให้เราห้องแล้วแหละ
เจ้าสิห้องบ่หรือเราห้อง
ให้เรา
ให้
เออ
ฮ้อง
เราซื้อเอาซื้อนี่บ่
เราห้อง ยังให้เราร้องเพลงให้เราก่อนห้องเพลงให้เราฟังเบิ่งก่อน
ข้อยอยากรู้ว่าเวลาฮ้องเพลงแล้วมันตัดบ่หั้นนะ
อยากเออเราอยากรู้ว่าเวลาห้องมันตัด
บ่ตัดห้องเพลงมันสิไปตัด
บ่ตัดทรงรุ่นนี้บ่ตัด เดี๋ยวห้องให้เจ้าเบิ่งก่อน
เห็น Apple ฮ้องเราเวลาเปิดแล้วตัดโลด
แม่นตัวนั้นเป็นรุ่นเก่ามันออกใหม่ล่าสุดก็จะยังเฮ็ดบ่คักปานใด
อืม
บ่ตัดมันบ่ตัดห้องเพลงมันสิไปตัด
มันคือบ่เอาเป็นคาระเออ ห้องดำ
หยัง
ปลาแดงอยู่ในหันบ่
บ่มาสวรรค์พี่
เราเฮ็ดอันนั้นนะบ่
เฮ็ด YouTube ใหม่บะ
อืม
ลองมึงไหม
ช่องใด
ฮ้องบ่ได้
แต่ว่าเขานั้นมีใจ
ข้อยฮ้องบ่ได้เพลงนี้
ให้เจ้าของแต่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็ฮักเขา
บ่ตัด
เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา
เราขายมาหลายอันแล้วรุ่นนี้นะ
งัดหัวใจ
ห้องได้บ่เพลงนี่ เอาอีกตลอดนะ
คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเด
บ่ตัดคันสมมุติว่าตัดนี่ห้องประมาณ 2ท่อนหรือ 3ท่อนก็ตัดแล้ว
เสียงเจ้าหรือเสียงีเขาเนี่ย
ยว
เสียงเราใด
เอาคือเสียงหมวนแท้
บ่อันนี้เราคาราโอเกะเด้
แต่ เขายังเขาส่งสายตาหวานหวาน
หมวนว่าเสียงเรา
บ่โดนบ่นานก็ฮักเขา เก็บเอาไปเอาไปฝันพันนา
เจ้าสี่ยังอันนี้
งืดหัวใจ
ได้มันบ่ตัด
ได้
ได้ปะ
แม่น
เออลองมองดูตอนทอน
อันนี้เราเปิดคาราโอเกะเอา
เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของในหนังห้องไห้
นี่เขากล้องแล้วเนาะ
น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว
มันดังปานนี้ก็ได้
ได้แล้ว ถ้าสมมติว่ามันตัดนี่จะห้องท่อนหนึ่งสอง
เออ
อ่า
ท่อนมันก็ตัดให้แล้วอันนี้บ่ตัด
พอห้องบ่หลายท่อนมันยังบ่ตัด
บ่เจ้าห้องเพลงลาวให้ข้อยฟัง
อ้าวห้องบ่เป็น
อันเพลงหนึ่งดู
เราห้องบ่เป็นเด้
บ่ได้จักเพลงเลยวะ
บ่เราบ่เป็น
เอาเพลงไทยที่มันซ่าๆดูเอา
เจ้าห้องตัวใดเป็นสาว
บ่ข้อยห้อง
จะลอง
ข้อยยังสิไปเรียนของเพลงยังบ่ได้เป็น
ได้แล้วบ่เป็นหยัง
ได้
<laughs> ได้ปะ
รับประกันเจ้าเออบ่เป็นหยัง
ได้เดี๋ยวยังซื้อมาห้องแหกปากเฮือนก็อยู่ว่ากๆ
แม่น สุข่อยขายมาหลายหน่วยแล้ว
แม่น
เพื่อนอยู่เพื่อนก็ใส่ตัวนี้แหละ
หาประกันจักปีนี่
รับประกันเจ้าก็ได้บ่เป็นหยังบ่มีปัญหาเออ
หาประกันเจ้าปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเหรอ
ถ้ามีปัญหาจะมาโลด
มีปัญหาจะกระถือตู้มาโลดบ่เป็นหยัง
ถือมาซื่อๆหาบ่คือ
ถือมา ค่อยเบิ่งให้ว่ามันเป็นหยังเป็นหยัง
หากคือสิแบบบ่แม่นความหมายคือว่าเจ้าถือไปแล้วเจ้าคือสิบ่ถือมาดอกเพราะว่ามันได้บ่แม่นบ่
มันได้
เตะทีมเลย
สุข่อยเปิดจนมา
เห็นว่าเราก็ซื้อคือ
ซ้ายเราสื่อ
ไปแล้ว
กันเด้เราซื้อไปแล้ว
เอาเราไปเหรอบ่
แม่น
จะเอา
อันเดียวกันเลย
อันเดียวกันวะ
แล้วเอาแบบซี่โลดคันตัวนั้นแล้วมันสิน้อยโพด
เขาเจ้าว่าสิเอาตู้ไปเฮียนห้องเพชรเจ้าต้องเอาตู้ใหญ่มาในโลดตู้น้อยแล้วมันสิบ่ฮู้เสียง
แม่น
อันนี้ตู้สำหรับร่องบ่หรือว่าตู้แท้เลยนี่
ตัวเอง ตู้แท้เลย
ตู้แท้ตู้ขายเลยนี่
แท้เลยวะ
แม่น
บ่เฮาแกะกล่องเฮาก็มาโซ่หั่นเด้
แม่นแกะกล่องแล้วมาป้าไว้ให้ลูกค้าเวลาเขาอยากได้เขาก็เลือกเอา
ขาวกี่บ่บ่ค้ำเป็นจังได๋
ค่ะคันแล้วเสียงบุ่มๆนะ
ได้วะ
ได้
โอเคเห็นว่าเราเบิ่งแล้วก็ฮู้
โอ้ย
เสียงขนาดเสียงเราบ่ได้ดี
ราคาเท่าไหร่นี่ค่ะ
เอาตัวนี้บ่ว่าไปไล่ราคาลดนำเพิ่นเอา2,800ก็ได้
ปลา2,800 3,000 พุ่นน่ะ
แม่นเป็นตัวใหญ่เด้อเฮ้ยปกติขาย 3,500
มันตัวใหญ่เฮ้ย ให้เรา หัวหน้าบอกให้รุดให้อีก
เราสิลดให้เอาลดให้เจ้าเอา 3,000
เออ บ่คันราคาส่ำนั้นข้อยซื้ออยู่ไทยเลย
จะได้เท่าใดจะได้ประมาณเท่าใด
เพิ่นอยากซื้อราคาเท่าใดเฮ้ย
ไม่
บ่แม่นตัวใหญ่เด้อันนี้มันบ่แม่นตัวน้อย
ตัวใหญ่ได้แต่นี่ไม้มันก็เป็นไม้
เออ
ขนาดตัวน้อยๆป๊อกๆ
คู่สองคู่เลย
แล้วเดี๋ยวสั่นคอยเบิ่งก่อน
ขนาดก็ยังพันปลายเลย
จะได้เท่าใดจะว่ามึงดู
เพราะมันยังแพงอยู่
เว้านำแน่
ก็คิดว่าราคาพันปลายลงมา
ฮะ
ฮะ
สิคิดว่าราคา บ่เกิน2,000 2,800พุ่นมันเกือบ 3,000
เอาเว้ามื้อนี้ซะไปเอา2,500ซาวสิลดให้เบิ่ง
โอ้ยยังแพงอยู่เดี๋ยวเบิ่งก่อน
รุดให้ เอาว่ามึงดูจะได้เท่าใด
นี่เฮ้ย
เพราะบ่ได้ตั้งใจมาซื้อตู้
เอาต่อเองเบิ่งไปเอา
ต่อมึงดู
2,000ซะ
2,000 เอา2,100 ไปขอนำ
สอง เอา 2,100ไปร้อยเดียว
ขอ100 บาทเอา
2,000นั่นแหละ
เอาขายให้เราซะเอา
2,000บ่ เงินกีบเท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
เงินกีบเท่าไหร่
นะ
โอ้ต่อเป็นขีบบ่นี่นะนี่ค่ะ
เงินกีบจักพัน
ไปเล่น พูดเงินกี่ภายแน่
บ่ได้มาซื้อตู้
เอาโหลดนะ มันสิฮอดเข้าดาวละซื้อตู้ไว้พัง
ข้อยสิ ไปเลาะตลาดบ่ได้ไป
1,340,000
โอน
โอนจ่าย
โอน
เฮ็ดซ่องใหม่บ่
รูปใน
บ่เฮ็ดมา5 ปีแล้ว
เออหลายปีแล้วบ่
แม่น
ปิ้นออกมามันมีบนซุปใส่ไม้นั่น
เอาห้องเลาะตลาดนี่ก็ถือกระถาดไปเลย
ไอ้ยังก็
1,300,000 เท่าใดก็
40เรียงต่อแล้ว
ไวเนาะ
เฮ้ย
เออ
เงินกับเขาไว้ขนาดได้เนาะเอาสกอนมาตีตามเบิ่งผม
หมู่รายเงิน YouTube เท่าไหร่แหละ
ฮะ
เอาหมู่หนึงรายเงิน YouTube เท่าไหร่
เอาโทษโทษโทษขอโทษขอโทษ
มื้อหนึ่งได้เงิน YouTube เท่าใดบ่หรือคนติดตามเท่าใดได้เป็นเดือนข้อยหาก็ไปอะนะ12ปันนามา
เออมาได้ชีของบ้านหน้าบ่เออลีเลยกิ่ง
บ้านเจ้าอยู่ไส
บ้านข่อยบ่
อยู่จีน
ไก่ก็ว่าชีของบ้านหน้า
อยู่คุณมิงบ่
เออไก่ก็คุณมี
คุณมิงเขาว่าบ่อาบน้ำเด้แม่นบ่
คนมีบ้านนั่นเรียนอยู่นั่นเทีเดียว
ก็แม่นแล้วเราบ่อาบน้ำบ่มันเหม็นหนึ่งเวลาไก่เรา
บ้านข่อยเรียนหนึ่งอาทิตย์เดียวเด้
แม่นบ่ ปะโธ
ยามเอาแขวกัด อันเลี้ยงบ่อาบน้ำเห็นบ่
ตายแล้ว
คือ
เชื่อกันเพื่อนไก่แล้วเริ่มเหม็นไหน
สิบ่ได้จ่ายค่าน้ำเนาะ
อ๋อบ้านข่อยมันหนาวเด้มันหนาวก็บ่อาบน้ำ
ไปดีกันแล้วเด้อ
บ่
ทีหนึ่งอาทิตย์หนึ่งทีหนึ่ง
ไปเย
ปะโธ
่
ปาด
ดีได้ไกด์บ่พาไปเที่ยวกุนมิงเนาะ
เออ
สงสัยบ่ได้อาบน้ำคือกันแล้วกันไปกุนมิง
อืม
โอ้โห
ขอบใจขอบใจเฮ้ย
ติดเป็นโล
เออไปเอาเครื่องออกไปส่งก่อน
อย่างอื่นบ่เอาซอยบ่
บ่เอาออกไปไว้รถแล้วจึงเข้ามาใหม่
เออเข้าใจนะสาว มันน่าไปชีวมันน่าโทรหาข่อยเด้อนี่
อยู่เอาบ่ได้อยู่12ปันนาแม่นบ่
เออ
ตลาดอันนี้มันเป็นตลาดเช้า
ได้หยังน้อ
มันเป็นตลาดเช้าตอนแลงก็เลยบ่มีของขาย ว่างเลยตลาดแลงแม่นโตหุ่นเนาะโตเฮามักเลาะ
ปานนั้นนะพ่อแล้วเอาตัวแล้วพ่อ วันนี้เอาทั้งต่อ ตอนนี้เครื่องเต็มรถแม่ป้าซื้อเพิ่นว่าเอาน้อยเดียว ฮอดอยู่ไสเนี่ย ฮอดไสนี่ ฮอดหลัก35พอดีมืดเลย
ยังอีก42โลฮอดบ้าน
ว้า เจ้าขับแป๊บเดียว20นาทีฮอด
บ่นั้นบ่ขับมาเสือ แต่ว่าจัก10นาทีฮอดหมอเสือ
บ่ได้ให้กินเด้อ บ่ บ่เด้อ
ไปซ้าย
ฮะ
ไปซ้าย
มาแต่สวรรค์ <laughs> บ่เด้อ หยุดอย่ามาไก่ <laughs> อย่ามาไก่ฉันนะ
ไม่ได้พี่กีวี
คือ
อ่ะไม่พี่ได้กี่มือ
อย่าเลยคือดื่มมาขึ้นเออ จ้าจ้าจ้า
<laughs> มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ พี่กระบี้พี่กระบี้ โดย
มันบ่มีรถใหญ่
โดย
บอกพอว่าบ่ต้องขายเด้อรถใหญ่ค่ะ
ไอซ่า ซ่า
มึงจะนั้นมึงก็มาหาแม่ยายไปส่งแล้วกูเบิ่งเนาะ
แต่เด็กน้อยมั้ย
กูเลยครับ
ของเฮานั่นที่เรือนนี่กะ ไอซาบ่เอา
ใช่แม่มันก็ได้
<laughs>
แซ่บบ่อ้วน
ลูกกินแล้วก็ป้อนเจ้า
แซ่บบ่
มันจะซอยมันจะกินอยู่
ฮะ แซ่บบ่
ไปพอกินน้ำลงมา พอกินน้ำมา
บ่มีมาบ่ได้เนาะแซ่บบ่อ้วนมากัดนะกะ
กินมาซะไอ้แดงกินกับข้าวจ้ะ
มาพอชิมได้ไหม
แซ่บอ่ะ
มาพอเบียว
หอเทือนแล้วพี่น้องกินยัง
กินไหมเด้อของกินหมดแล้วได้นี่ของกินหมดฮะขอได้แล้ว
เรือแต่อาหารวาง
แต่ว่ามา
เครื่องหน่อไม้จะเวท เอามา ไม่มากินบ่ได้โยนน่ะเฮ้ยปลาแดกแล้วมา
มากินได้แล้วพอ
แต่เดี๋ยว
ลวงหอยลวงหอย
หอยทั้งหอยกับกี่ขัว
ไปเห็นนะแซงผู้เดียวมืออื่นไปถั่วมืออื่น
หอดบานแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิเอาตู่ไปสากไว้สิเอามาลองเนาะ
ให้ดูแดง
ตอนนี้หอดบานหอดเทือนแล้วพี่น้องสำหรับที่นี่ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี